สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางวงเพชร ชาญชัย อยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ และมีผู้ที่แนะนำได้เปิดโอกาสให้รู้จักกับธุรกิจวีไซ คือคุณพี่พินนภาแสนสิงห์ค่ะ สิ่งที่ดิฉันประทับใจมากที่สุดคือด้านผลิตภัณฑ์ค่ะ เพราะว่าดิฉันอยากทดลองใช้ผลิตภัณฑ์ ไปดูแลรักษาสุขภาพของคุณแม่ ซึ่งป่วยมานานกว่า 30 ปีค่ะ คือโปรวิต้าคู่กับสแกนเดียออยล์ค่ะ เห็นผลเร็วทันใจ เพราะว่าเดือนหนึ่งผ่านไป คุณแม่ดิฉันป่วยเป็นโรคจิตนะคะ เกือบ 30 ปีแล้วไม่หาย แต่พอมาใช้ผลิตภัณฑ์โปรวิต้ากับสแกนเดียออยล์แล้ว 1 เดือนผ่านไป คุณแม่มีสติ ปกติดีขึ้นเกือบ 100% แล้วค่ะ พูดจารู้เรื่องค่ะ เพราะว่าเป็นนวัตกรรม AC2 จริงๆค่ะ และยิ่งมากกว่านั้นก็คือแผนการตลาดค่ะ จ่ายเยอะที่สุดที่ไม่เคยพบเจอมาก่อนค่ะ และดิฉันก็จะขอสัญญาว่าดิฉันจะพาทีมงานใต้องค์กรของดิฉันนะคะ ประสบความสำเร็จทุกท่าน แล้วก็จะเผยแพร่ให้กว้างไกลไปทั่วโลกเลยค่ะ และดิฉันก็จะไม่หยุดทำและจะทำไม่หยุดและเป้าหมายของดิฉันนะคะ ก็คือดิฉันจะทำเป้าให้ได้ 66 ล้านเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ